เปิดตัวไฟถนน UFO Solar Cell JD ของแท้รุ่น สองหมื่น วัตต์แสง warm หลังจากที่เราเปิดตัวไฟ UFO Solar Cell นะครับรุ่น สองหมื่น วัตต์ JD Jindian ของแท้นะครับ แสงขาวไปนะครับ ก็ได้มีลูกค้าแล้วก็ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ได้นำไปติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็มี feedback กลับมานะครับ ความสว่างและก็เสาการติดตั้งนะครับ มีส่งกลับมาให้ผมก็ได้ทำเป็นคลิปเป็นวิดีโออยู่ใน YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูไปติดตามกันได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่างาน JD แท้นะครับด้วยแบรนด์ของเขานะครับ แบรนด์ JD นี้มีชื่อเสียงมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ย้ำนะครับว่าถ้าท่านใช้เป็น JD ของแท้นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้วยคุณภาพด้วยแบตเตอรี่นะครับ แบตอึดแบตทนนะครับ อยู่ได้นานถึงเช้าเลยนะครับ ซึ่งไฟถนนทั่วๆไปหลาย ๆ รุ่นนะครับ มุมกระจายแสงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แต่ไฟ UFO Solar Cell รุ่นนี้นะครับทรงจานบินนะครับ ไฟออกรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ค่าความสว่างครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะครับ ตัวนี้จึงตอบโจทย์กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับการนำไปติดตั้งนะครับ สเปคกับอุปกรณ์ที่ได้รับมานะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีโฟมกันกระแทก แล้วก็การแพ็คเราก็จะห่อหุ้ม bubble อย่างดีนะครับ ก็จะมีตัวโคมนะครับ มีตัวโคมแล้วก็มีน็อต แล้วก็มีถ่าน สาม เอ สอง ก้อนนะครับ สำคัญเลยนะครับก็จะมีรีโมท รีโมทนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เอาไว้ใช้ควบคุมนะครับ ตัวโคมไฟตัวนี้ body ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ body เป็นพลาสติก เอ บี เอส ใช้งานภายนอกได้เลย ทนแดด ทนฝุ่น ทนฝน ตัวขาไฟย้ำนะครับ ขาไฟให้ใช้ตลับเมตรวัดนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อเสา ตลับเมตรวัดแล้วก็จะได้ สอง ขนาด เส้นรอบนอกจะได้ขนาด สาม นิ้ว เส้นรอบในได้ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เวลาไปซื้อเสาที่ร้านให้บอกเขาว่าขนาด สองจุดห้า นิ้ว หรือขนาด สาม นิ้ว วัดจากตลับเมตรเท่านั้นนะครับ ใช้หน่วยวัดเดียวกันนะครับ ย้ำนะครับ ตัวแผงไฟนะครับ แผงไฟมีทั้งหมด ห้า ด้าน ห้า ทิศทางนะครับ เม็ดไฟ แอล อี ดี เป็นชิป เอส เอ็ม ดี ตัวนี้แสง warm สังเกตสีของเม็ดไฟก็จะออกสีเหลืองๆนะครับ เหลืองๆ หรือบางท่านก็ออกสีส้มๆ ตัวนี้เม็ดไฟ แปดร้อยสี่สิบ เม็ดให้ความสว่างสูงถึง สาม เท่า แบตเตอรี่แบตอึดแบตทนทนทานนะครับ ดูด้านที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโพลีขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้รับแดดได้นะครับ รับแดดได้ดีในเมืองไทย แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขอบนะครับ ขอบของเขานะครับ ก็จะเล่นลวดลายมา แล้วก็ตัวนี้จะหนามากนะครับ จะหนามาก จะช่วย soft แรงกระแทกนะครับ เวลาที่เราทำร่วงหลุดมือนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่แตกง่ายนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่น เวลาทำหลุดมือร่วงหลุดมือนี่แผงโซลาร์เซลล์ก็จะแตกนะครับ แผงที่เป็นกระจกนะครับ
ครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ เมื่อลูกค้าได้โคมไฟไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำแผงด้านที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไปตากแดดก่อนอย่างน้อย สามถึงหก ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะขึ้นเสาให้เรานำมาเปิด test ก่อนนะครับ โดยกดสวิตช์ไปที่ ปุ่ม on นะครับ สีเขียวที่ตัวโคมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นำรีโมทนะครับมาทดสอบได้เลยนะครับ อันนี้เราทดสอบในตอนกลางคืนนะครับ ก็ผมนำขึ้นเสานะครับ เป็นเสาที่ ดี ไอ วาย เองนะครับ นี่เนี่ยครับเป็นเสาแป๊บนะครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับ เราลอง test นะครับ กดไปที่ auto ดูนะครับ นี่นะครับ auto เมื่อเวลากลางคืนไฟก็จะติดเองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ เปิดมาตอนแรกของไฟนะครับ พอเราเปิดปุ๊บไฟก็จะไปอยู่ในโหมดของ เซ็นเซอร์นะครับ เมื่อไม่มีวัตถุเคลื่อนผ่านไฟก็จะหรี่ลงนะครับ ก็จะ drop เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ แต่พอมีคนอยู่บริเวณนั้น หรือมีวัตถุเคลื่อนผ่านไฟก็จะ สว่างคงที่สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราต้องการปิดโหมดเซ็นเซอร์ให้กดไปที่ปุ่มเรดาร์นะครับ วิธีแรก กดไปที่ปุ่มเรดาร์ปุ่มนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นโหมด สว่างคงที่สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถตั้งไปที่ปุ่ม สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนี้นะครับ เพื่อให้ไฟสว่างคงที่นะครับ สมมุติเราตั้งไปที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ไฟก็จะสว่างคงที่ แปด ชั่วโมงนะครับ เมื่อเลยเวลา แปด ชั่วโมงแล้วไฟก็จะกลับเข้าสู่โหมดหลัก โหมดเดิมก็จะเป็นโหมดเซ็นเซอร์นั่นเอง แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ จะมีปุ่มพระอาทิตย์บวกกับพระอาทิตย์ลบ สองปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนั่นเองนะครับ เมื่อเวลาต้องการให้ไฟ save พลังงานนะครับ สามารถปรับ ให้ไฟหรี่ลงได้นะครับ ก็จะปรับได้หนึ่งระดับนะครับ ปุ่มนี้ แล้วก็ให้สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สว่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยได้นะ ช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาไหนที่ฟ้าครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้มแดดออกไม่เต็มที่ ให้เรากดปุ่ม ลดแสงช่วยได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราไปดูแสงนะครับ แบบ สาดเหมือนสปอตไลท์กันเลยนะครับ ไปดูแสงสว่างจริงนะครับ
ใช้สินค้าอย่างสบายใจต้องมาจากร้านที่น่าเชื่อถือ และมีบริการหลังการขาย ติดต่อพี่กมลได้เลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ